ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับ matching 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 math matching matching math นะครับ ก็จะมาอยู่อ่าอยู่ช่องเดิมนะครับกับ matching math ของเราวันนี้นะครับ ก็จะมาอ่าสอนเกี่ยวกับวิธีการแก้สมการนะครับ โดยใช้ v สูตรของวีต้านั่นเองครับอ่าหลายๆคนจะสงสัยว่าสูตรของวีต้าคืออะไรแล้วอ่ะเรามาดูที่โจทย์กันดีกว่าเดี๋ยวไปสอดแทรกกันในโจทย์ อย่างแรกนะครับเขาบอกว่าให้ไฟล์ก็คือให้หาเศษหนึ่งส่วนอัลฟากำลังสามบวกเศษหนึ่งส่วนเบต้ากำลังสาม ถ้าอัลฟาและเบต้าเนี่ยเป็นอ่าทั้งสองเนี่ยเป็นรากของคำตอบของสมการนี้นั่นเองครับ ของสมการของ x กำลังสองลบ x ลบสามเท่ากับศูนย์นั่นเองอ่ะ โดยที่เราก็จะเข้านะครับของสูตรของเบต้าก็จะเป็นดังนี้เลยครับข้างบนอ่ะก็จะเกี่ยวกับอ่า สัมประสิทธิ์หน้า x อ่ะสัมประสิทธิ์หน้าตัวแปรกับอ่าสูตรของเบต้าก็คือผลบวกผลคูณของคำตอบอ่าก็คือผลคูณผลบวกของคูณของรากนั่นเองครับ ทีนี้เนี่ย จาก สูตรของ วีต้า นะครับ เราก็จะได้ผลบวกนะครับ ผลบวกคำตอบเพราะสมมติว่าเรามีคำตอบสองสองคำตอบก็คือสมการกำลังสองมีคำตอบสองคำตอบก็คืออัลฟาแล้วก็เบต้าเนี่ยผลบวกของอัลฟาบวกเบต้าเนี่ยครับก็จะได้เท่ากับ ลบ b อ่า ในที่นี้เนี่ยของเราเนี่ยในรูปทั่วไปของสมการนี้ก็จะเป็น ax กำลังสองลบ b เอ้ยบวก bx ใช่ไหมครับ แล้วก็บวก c เท่ากับศูนย์อ่ะทีนี้เราก็ดูว่า ลบ b อ่ะก็ได้ลบ b ส่วน a นั่นเองครับ ลบ b ของเราตอนนี้ก็คือลบหนึ่งนั่นเองครับ ลบ b ของเราเป็นลบหนึ่ง อันนี้เป็นลบหนึ่งอ่า a ของเราเป็นหนึ่ง อ่ะโดยที่ลบ b ของเรา เอ้ย b ของเราเนี่ยคือลบหนึ่งใช่ไหมครับ แล้วก็ a ของเราเนี่ยคือหนึ่งก็จะแสดงว่าลบลบหนึ่งเศษลบลบหนึ่งส่วนด้วยหนึ่งเนี่ยก็จะได้ว่า ผลบวกของคำตอบข้อนี้อ่าผลบวกของคำตอบก็จะได้ a อ่าผลคูณนะครับ และผล อัลฟาคูณเบต้าเนี่ย ผลบวกของไอ้ผลบวกคำตอบเนี่ยเท่ากับลบ b ส่วน a อ่ะลบ b ส่วน a ผลคูณของคำตอบเนี่ยก็จะได้เท่ากับ c ส่วน a นั่นเองครับ c ส่วน a ของเราตอนนี้ c ของเราเป็นลบสาม a ของเราเป็นหนึ่ง เราก็จะได้ ผลคูณของคำตอบ อัลฟาคูณเบต้าเท่าจะได้เท่ากับลบสามนั่นเองครับ อ่าทีนี้เราก็ จาก เราก็ต้องมาจัดรูปนะครับ จากเศษหนึ่งส่วนอัลฟาก็คือ เศษหนึ่งส่วนอัลฟากำลังสามบวกเศษหนึ่งส่วนเบต้ากำลังสามเนี่ย เราก็จะจัดรูปเป็น ก็ คิดอะไรไม่ออกก็ จับหาคอรนอก็จะได้บีต้ากำลังสามบวกอัลฟากำลังสาม ส่วนด้วย ส่วนด้วยอัลฟากำลังสามคูณเบต้ากำลังสามนั่นเองครับ อ่า อัลฟากำลังสามคูณเบต้ากำลังสามทีนี้ ตรงนี้เนี่ยอ่ะหลายๆคน ก็ถ้าทำโจทย์กันมาก็อาจจะคุ้นเคยแล้ว อ่า x กำลังสามหน้ากำลังสามบวกหลังกำลังสามอ่ะเราก็จะใช้สูตรได้ ก็คือเราก็จะใช้อาจจะเราอาจจะใช้ว่าเป็น ผลบวกกำลังสามใช่ไหมครับ หรือว่าเราอาจจะใช้เป็น กำลังสามสมบูรณ์ อ่ะ หลายๆคนก็อาจจะคุ้นคุ้นเคยตรงนี้นะเราก็ผมก็จะใช้อ่ากำลังสามสมบูรณ์ เราก็จะได้ว่าอัลฟากำลังสามบวกสามอัลฟาเบต้าครับ ก็คืออัลฟากำลังสองบวกคูณเบต้า บวกอยู่กับ สาม อัลฟาเบต้ากำลังสองเบต้ากำลังสองบวกเบต้ากำลังสามนั่นเองครับ ทีนี้สังเกตโพสต์ตรงกลางนะครับ อ่าเราก็จะได้ว่าเท่ากับอ่าดึงตัวร่วมออกก็คือสามอัลฟาเบต้าเราก็จะได้ อัลฟากำลังสามบวกเบต้ากำลังสาม สามอัลฟาเบต้าวงเล็บอัลฟาบวกเบต้านั่นเองครับ ทีนี้เราก็จะ ได้ว่า อ่า อัลฟากำลังสามบวกเบต้ากำลังสามเนี่ยจะเท่ากับ วงเล็บอัลฟา เบบวกเบต้าเนี่ยทั้งหมดกำลังสามลบด้วยสามอัลฟาเบต้า คูณอยู่กับอัลฟาบวกเบต้านั่นเองครับอ่า บวก อ่ะทีนี้นะครับเราก็จะได้ที่ทดข้างๆเนี่ยเราก็จะได้เปลี่ยน เปลี่ยนนะครับจากตรงนี้กลายเป็นตรงนี้นั่นเองครับ จากการใช้กำลังสามสมบูรณ์นั่นเอง ทีนี้คุ้นเคยคุ้นกันยังครับว่าเรา ไอ้รูปต่างๆที่เราเห็นตรงนี้เนี่ย ไออัลฟาบวกเบต้า เบต้าบวกแอลเออคูณ L อ่าอัลฟาคูณเบต้าอัลฟาบวกเบต้าตรงนี้เนี่ยก็คือการใช้สูตรของเบต้านั่นเองครับ ก็แทนค่าได้เลยครับ ก็จะได้ เท่ากับวงเล็บ อ่าอัลฟาบวกเบต้าเนี่ยก็คือหนึ่งกำลังสามลบสามวงเล็บลบสามคูณอยู่กับลบสามแล้วก็ อ่า คูณอยู่กับหนึ่งทั้งหมดส่วนด้วย อ่าอัลฟาคูณเบต้าก็คือลบสามทั้งหมดกำลังสามก็ได้เท่ากับ หนึ่งลบสามคูณลบสามก็ได้ลบเก้า คูณหนึ่งก็ได้ลบเก้านะครับ แล้วก็มีหนึ่งข้างหน้าก็กลายเป็นบวกเก้าส่วน ยี่สิบเจ็ดอ่ะลบ พอข้างล่างมันเป็นกำลังสามครับ ก็ได้ลบยี่สิบเจ็ดนั่นเอง ทีนี้ก็ได้เท่ากับ ลบสิบเศษ อ่าลบ เศษสิบ ส่วนยี่สิบเจ็ดเป็นคำตอบนั่นเองครับของข้อนี้ ครับสำหรับวันนี้นะครับ matching matching math ของเรานะครับ ก็จะจบกันไปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับการใช้สูตรของเวต้าเนี่ยในการแก้โจทย์ปัญหาสมการนั่นเองครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรรอติดตามได้เลยครับ กด subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ